เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริง ดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญ ด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาเลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าลูกค้าพูดถึงจ่าวิรัชยังไงบ้างนะคะแจกฟรีไปเลยเต็มๆถุงแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าเล่นกิจกรรมกับหนูโดยการติดตาม TikTok ปลาร้าจ่าวิรัชแต่หนูแจกน้ำพริกไปเลยแอบแถมน้ำพริกปลาย่างให้ด้วย
ได้เลยจริงๆเหรอคะ เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงจ่าวิรัชพี่นึกถึงปลาร้าใช่ แต่ถ้าตัวที่ชอบจริงๆเนี่ยเป็นน้ำพริกปลาย่าง
อ่าน้ำพริกปลาย่าง
ใช่
แล้วรู้จักจ่าวิรัชได้ยังไงคะ
รู้จักงานไทเฟกนี้เลยเอ่อเป็นลูกค้ามาหลายปีแล้วเวลามาออก แล้วก็เจอกันชอบตัวนี้มากเลยค่ะปลาร้าทรงเครื่อง
อ่า
แนะนำเลยค่ะ
ปลาร้าทรงเครื่องอะครับ
ปลาร้าทรงเครื่องฝาเหลืองใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
กินสองขวดเนี้ยผสมกันเวลาตำส้มตำ
อ่าก็คือแซ่บคูณสองไปเลย
กินปลาร้าต้องจ่าวิรัชครับ
กินปลาร้าต้องจ่าวิรัชค่ะ
กินปลาร้าต้องจ่าวิรัชนะคะ
กินปลาร้าต้องจ่าวิรัชค่ะ
กินปลาร้าต้องจ่าวิรัช
ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด